สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนด้วยจ้าสำหรับคลิปนี้หวีสิพาพี่น้องมาชมวิวและบรรยากาศอยู่Solvikcampingจ้าพี่น้องจ้าคลิปที่แล้วเฮาได้ขึ้นไปบนภูเขาเบิงเกล็ดหิมะบรรยากาศหนาวหนาวแล้วจ้าสำหรับคลิปนี้หวีได้กลับมาใหม่บรรยากาศฟ้าหลังฝนหลังพายุเข้าจ้าหลังจากที่เฮ็ดคลิปที่แล้วไปแล้วมันหนาวหลายหวีก็กลับบ้านกะว่าสิมาอีกมื้อหนึ่งแต่ว่าพายุเข้าจ้าพี่น้องจ้าเป็นอาทิตย์สำหรับมื้อนี้ก็เป็นมื้อดีจ้าบ่มีพายุบ่มีฝนแต่ลมก็ยังแรงคือเก่านั่นล่ะพี่น้องจ้าหวีก็สิพาพี่น้องย่างชมวิวชมรีสอร์ทริมทะเลบ้านพักตรงนี้จ้าในหน้าหนาวก็บ่มีคนอยู่ดอกจ้าหน้าร้อนก็สิเต็มหมดเป็นบ้านพักที่สวยงามสีสันเนาะจ้าสีแดง <laughs> ขาวแดง <laughs> รีสอร์ทหม้องนี้ก็สิติดริมทะเลเลยจ้าพี่น้องจ้าฝั่งนี้ก็เป็นภูเขาลูกเดียวที่หวีขึ้นไปนั่นล่ะจ้าแต่ว่าไปบ่ถึงหวีได้กลับลงมาหวีกะว่าสิพาพี่น้องย่างขึ้นไปชมวิวมุมสูงของฝั่งนี้จ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้ก็อากาศหนาวแต่บ่ติดลบจ้า +1จ้าพี่น้องจ้าแล้วก็ถนนบ่ลื่นปานใดหวีคิดว่าคือสิพาขึ้นไปได้เดี๋ยวก็ลองย่างไปจ้าพี่น้องตรงนี้ถ้าเป็นหน้าร้อนก็สิมีคนมานั่งเล่นก็สิเห็นโต๊ะอยู่เนาะจ้านั่งกินขนมปังปิ้งย่างจ้ามื้อนี้ก็น้ำขึ้นมาหน่อยหนึ่งน้ำใสใสจ้าพี่น้องจ้าก็สิเห็นเนาะจ้าสวยจ้าถึงสิแดดบ่แจ่มปานใดแต่ว่าขอให้ฝนบ่ตกแล้วก็บ่ติดลบก็พอสู้อยู่จ้าถึงสิหนาวก็บ่ถึงกับว่าสิออกมาแป๊บเดียวก็สิหนาวจับใจหวีก็สิพาพี่น้องย่างเลาะอ้อมไปหม้องนี้จ้าพี่น้องส่วนตรงที่เห็นนี่ถ้าเป็นหน้าร้อนเพิ่นก็สิมาเล่นเปตองกันจ้าก็สิมีคนหลายมาออกกำลังกายย่างขึ้นภูเขาย่างปีนขึ้นไปนี่แล้วก็ชมวิวมุมสูงจ้าหวีก็สิพาพี่น้องขึ้นไปหม้องนี้ละจ้าพี่น้องจ้าเพราะว่าพื้นของหินบ่ลื่นแล้วจ้ามื้อนี้แต่ก็ต้องคอยระวังอยู่ดีเพราะว่าฝนก็เพิ่งหยุดตกอาจสิเฮ็ดให้ลื่นได้ตกลงมาได้คือกันก็ค่อยๆขึ้นไปเนาะจ้าพี่น้องเฮาสิได้ชมวิวมุมสูงกันอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็ฝั่งนี้ <laughs> ก็สิขรุขระแหน่จักหน่อยภาพก็สิบ่ค่อยนิ่งปานใดเด้อพี่น้องจ๋าแล้วหวีสังเกตเห็นว่า สองมุมสิแสงของฟ้าสิบ่คือกันจ้าอีกมุมหนึ่งสิมัวๆ <laughs> ตรงนี้เป็นซอกเล็กๆ <laughs> นี่สิค่อยๆขึ้นไปจ้า อึ๊บ <laughs> ขึ้นมาได้แล้วจ้าพี่น้องจ้า อีกมุมหนึ่งก็สิมัวๆอีกมุมหนึ่งสิสว่างก็สิจากแสงแดดนะจ้าพี่น้อง ก็ได้ชมเป็นสองบรรยากาศเนาะจ้ามุมหนึ่งแดดสิแจ่มภาพสิได้สวยอีกมุมหนึ่งก็สิสลัวสลัวแหน่จักหน่อยจ้าพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องย่างตามหวีไปชมนำกันเรื่อยๆจ้าเพราะทางสิลำบากแหน่จักหน่อย แต่ว่าก็สนุกดีจ้า <laughs> ได้ออกกำลังกายนำได้ชมวิวนำแล้วก็เป็นการต่อสู้อะจ้าต่อสู้ใจเจ้าของ เพราะว่าคิดไว้แล้วว่าสิพาพี่น้องไปชมวิวมุมสูง คลิปที่แล้วไปบ่ถึงเพราะว่ามันมื่นแล้วก็วีก็หนาวหลายวีก็เลยกลับมาอีกจั่งใดก็สิพาพี่น้องไปชมให้หมดหมดทุกมุมหมดทุกหม้องของSolvikจ้า แล้วแต่บรรยากาศเนาะจ้าถ้าหนาวหลายวีก็หยุดไว้ก่อนอากาศบ่ดีก็หยุดไว้ก่อนแล้วก็กลับมาใหม่ก็ยังค้าง Johannesvik Camping หม้องที่วีเฮ็ดงานวีก็ยังค้างไว้อยู่เดะจ้าไปชมบรรยากาศหน้าหนาวบ่ทันได้หมดทุกโซนอยู่ ไปได้แค่โซน D กับโซน C เนาะจ้าเหลืออีกหลายอยู่ แต่ว่าก็สิพาพี่น้องชมให้หมดในหน้าหนาวนี่แหละจ้าหน้าร้อนเราสิได้ชมวิวใหม่เนาะจ้าพี่น้องจ๋าย่างวนหม้องใดที่ไปบ่ได้วีก็สิอ้อมไปมันก็เลยกลับไปกลับมาแบบนี้จ้าพี่น้อง เห็นบ่จ้าบ้านหลังนั้นติดริมทะเลเลยสวยสวยเดี๋ยววีสิพาพี่น้องย่างเข้าไปใกล้ๆอาจสิมีคนอยู่ถ้าบ่มีคนอยู่ก็ย่างไปเลยแหละจ้า <laughs> เพิ่นสิเอิ้นตำรวจมาจับบ่ล่ะ <laughs> ย่างลัดมาเลยจ้าพี่น้องบ่มีคนอยู่ เป็นบ้านพักหน้าร้อนริมทะเลจ้าพี่น้องจ๋าสวยเบิ่งเพิ่นเฮ็ดนี่โอ้ยเจ้าของบ้านเพิ่นคือสิมีเงินแล้วก็มีความสุขเนาะจ้าหน้าร้อนมาพักอยู่นี่แล้วก็เอารถมาตั้งหรือว่ากางเต็นท์หม้องนี้ได้หวีเดาเบิ่งเพราะว่าหวีขึ้นมาครั้งแรกคือกันบ่ได้ขึ้นมาสูงอยู่แต่ข้างล่างคือที่หวีบอกพี่น้องนี่ล่ะจ้ามาชมวิวพร้อมกันกับพี่น้องเลยจ้าจ้าพี่น้องจ๋าพอขึ้นมาถึงเขาแล้วเพิ่นก็สิมีทางให้ย่างมีทางรถเข้าอ๋อเพิ่นสิตัดรถเข้ามาเนาะจ้าแล้วหม้องนี้ก็คิดว่าเป็นหม้องเก็บของเพิ่นจ้าพี่น้อง เบิ่งแล้วก็สิมีทางรถให้แล่นเข้ามา หวีสิขึ้นไปอีก เพราะว่ากะสิขึ้นไปสูงเลยจ้าพี่น้อง แต่ว่าสำหรับคลิปนี้คือสิไปบ่ถึงอีกแล้วล่ะจ้าบ่แม่นว่าอุปสรรคลมแรงหรือว่าหนาวดอกจ้า คลิปมันสิยาวเกินไปหวีสิกลับมาใหม่จ้าพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่น้องย่างขึ้นไปชมบรรยากาศรอบๆบนเขานี่แล้วก็หาทางไว้ว่าคลิปหน้าเฮาสิไปทางใดเนาะจ้าเนาะก็ชมไปนำกันเรื่อยๆบนเขา สังเกตว่าคลิปที่แล้วสิเป็นเกล็ดน้ำแข็งหมดตอนนี้ก็ละลายแล้วจ้าโชคดี เห็นน้ำบ่จ้าก็ยังมีน้ำหลายอยู่แต่ว่าเกล็ดน้ำแข็งหมดไปแล้ว หลังจากที่พายุมาแล้วก็ลมโชคดีที่ว่าบ่ติดลบถ้าติดลบนี่มาบ่ได้เลยจ้าเพราะว่ามันเป็นน้ำฝนตกหลาย ถ้าติดลบนี่ก็สิเป็นน้ำแข็งหมดมื่นย่างขึ้นมาบ่ได้จ้าหวีเห็นเรืออยู่กลางทะเลนั่นแล้วก็มีเรือลำเล็กลำน้อยอยู่จ้าเดี๋ยวสิพาย่างไปชมว่าเพิ่นเฮ็ดอิหยังเข้าไปชมใกล้ๆบ้านหลังพู้นสีขาวหลังใหญ่ๆเดี๋ยวย่างไปอีกจักหน่อยก็สิเห็นจ้าย่างไปนำกันเรื่อยๆจ้าพี่น้องย่างมาสักพักหนึ่งแล้วไกลอยู่จ้าพี่น้องเดี๋ยวหวีสิซูมให้พี่น้องเบิ่งดีกว่าเนาะจ้าเนาะค่อยสิได้เห็นพร้อมกันว่าเป็นจั่งใดอ้อเพิ่นเป็นบ้านใหม่จ้าพี่น้องบ้านฝรั่งสร้างใหม่เพื่อวิวมุมสูงจ้าบ้านฝรั่งก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะจ้าก็สิวางไม้ก่อนแล้วก็วางกระดาษวางไม้วางโฟมวางกระดาษแล้วก็ทาสี <laughs> หลายขั้นตอนอยู่จ้าโอ้มีหลายหลังเลยจ้าพี่น้องจ๋าบ้านติดริมทะเลบนภูเขาเพื่อวิวธรรมชาติที่สวยงามส่วนสะพานที่อยู่ตรงพู้นก็เป็นสะพานข้ามเกาะส่วนบ้านที่เห็นอยู่ไกลๆนั่นก็เป็นเกาะจ้าพี่น้องโอ้ได้ชมวิวมุมสูงแต่ว่ายังบ่ถึงเด้อจ้าพี่น้องยังย่างอีกไกลอยู่หวียังสิพาพี่น้องกลับมาย่างอีกอยู่จ้าฝากแหน่เด้อจ้าพี่น้องจ้า EP หน้าจ้า EP ต่อไปสำหรับคลิปนี้หวีก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้จ้าพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสำหรับกำลังแรงใจสำหรับการติดตามขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟสำหรับคลิปนี้หวีก็ขอตัวลาไปก่อนจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย